สิ่งที่นะครับทางมทรได้ทำนั้นนะครับ
นะท่านพูดกับผมตลอดเวลาว่า คุยว่าอธิการของเราเป็นคนมีคุณภาพเข้าสู่ความเป็นหนึ่ง นะครับในประเทศอะไรกันยังไงคิดกันยังไง คนที่เป็นคนริเริ่ม
ได้รับการแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในการที่จะขับเคลื่อนจังหวัดสุพรรณบุรีให้ไปสู่ เป้าหมายนี้ของจังหวัดสุพรรณบุรี มีจำนวนประชากรผู้สูงอายุอยู่ที่ภาวะสุขภาพจิตที่ดีมีความสุขในการที่จะ
หรือเรียกอย่างว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
และคณะศิลปศาสตร์นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่เราอยู่ที่ห้องประชุมนี้เป็นเขตพื้นที่ที่1นะครับ 2,935 คนนะครับ
ก็คือโครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการผลิตการเกษตรให้คุณภาพปลอดภัยเป็นโครงการที่จังหวัดได้ดำเนินการซึ่ง ได้คุยกับท่านภาคภูมิซึ่ง
ปัจจุบันเนี่ยแผนที่ใช้ 5 ปีเนี่ยมันก็จะครบแล้วทีนี้ก็มีความ
ที่ อยู่ในภาคตะวันตกนี้เนี่ย ก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง ทำอย่างไรเนี่ย
นะครับ ศูนย์นนทบุรีมีประมาณ 3,800 กว่าคนนะครับ แล้วก็ศูนย์สุพรรณ
กลุ่มที่ 1 ก็คือในเรื่องของ Frontier Research ก็เป็นในเรื่องของกลุ่มมหาวิทยาลัยสีม่วง แล้วก็เป็นอาคารบ้านเรือนต่างๆ ส่วนศูนย์สุพรรณบุรีเนี่ยก็คือสุพรรณบุรีมาตั้งประมาณ 10 กว่าปีนะฮะแล้วก็ย้ายไปอยู่ศูนย์นนทบุรี นั้นศูนย์สุพรรณบุรีเดิมเนี่ยมหาวิทยาลัยของเราเป็นสถาบันที่จากวิกฤต เศรษฐกิจตอนปี 40 นะฮะในเรื่องของต้มยำกุ้งก็เลยได้มีการเปลี่ยนแปลงได้ เขาเรียกว่าที่ราชประตูครับ ครับก็แล้วก็ที่ วาสุกี
ประชาคมโลกเนี่ย ให้มันเป็นประโยชน์ในการขับเคลื่อน ผลิตผลทางการเกษตร แล้วก็ในเรื่องของความเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีขององค์กรยูเนสโกสิ่งนี้เดิมเราเคย